ปลุกไฟ ปลุกพลังในตัวเอง ที่จะสร้างสรรค์ผลงานด้วยรางวัลนวัตกรรม สร้างธุรกิจด้วยเทคโนโลยี e-business Full Team ที่ปรึกษาที่มากประสบการณ์ มากพลัง ช่วยระดมแนวคิดสร้าง Business Model ในชั่วโมงของ เอส เอ็ม อี Station กับรายการ e-business ทุกๆวันเสาร์เวลาดี เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง สร้างธุรกิจน้ำดี เอส เอ็ม อี Station สานฝัน เมืองไทยก้าวไกล สู่เมืองนวัตกรรม สร้าง Startup in Thailand ได้ทาง e business thailand dot com สนใจทีมที่ปรึกษา และสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก เก้า บริหารงานโดย พี่ออสน้ำดี ดับเบิลยู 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 ดอท อี ขีด บิสเนสไทยแลนด์ ดอท คอม